วันนี้เจ๊ฮันนี่จะพาไปไหนครับ พามาเดินสกายวอล์กที่อุทยานเขาแหลมหญ้านะครับอ่าของอ่าระยองนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับ ก็ในเขตอุทยานอ่าของอุทยานเนาะก็จะมีลิงเนาะเยอะแยะ เดี๋ยวเราจะไปดูลิงกันนะครับโอ้นี่ลิงครับ <laughs> ทุกอุทยานเนาะก็จะห้ามให้อาหารลิงนะครับอ้าวลิงว่าไง <laughs> ห้ามให้อาหารนะครับอ่าก็ระยะทางการเดินก็คือประมาณสองร้อยเมตรเนาะอ่าเพื่อจะลงไปที่อ่าข้างล่างของอุทยานนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินชมบรรยากาศอ่าธรรมชาติไปเรื่อยเปื่อยไปนะครับวันนี้เจฮันนี่พามาท่องเที่ยวนะครับ
กลับบ้านแล้วส่งรูปมาด้วยนะ
ก็มันจะเป็นสองสถานที่นะครับ ก็คือท่าเรือจะไปทางนี้นะครับอ่าบรรยากาศเนาะก็ส่วนลานกลางเต็นท์ก็จะไปทางนี้นะครับอืมก็อันนี้ก็คือบรรยากาศเนาะของอุทยานเขาแหลมหญ้านะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพามา